สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราทำคลิปรีวิวการเลือกซื้อของนะคะ มีหลายคนถามมาว่าอยากจะซื้ออูคูเลเล่เป็นตัวแรกเราจะเลือกยังไงได้บ้างนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอูคูเลเล่เวิลด์ค่ะ อยู่ติดกับ บี ที เอส ศาลาแดงนะคะ เดินทางสะดวกมากลงศาลาแดงมาก็เจอกันเลย คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในร้านนิดนึงนะคะ ว่ามีอะไรให้เราเลือกซื้อกันบ้าง อ่า เราก็จะเจอกับน้องแชมป์สุดหล่อตรงนี้ เดี๋ยวน้องแชมป์จะคอยอธิบายให้เราฟังว่าเราจะต้องเลือกยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยจริงๆอยากแนะนำให้วางงบมาจากที่บ้านเลยว่าฉันมีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่ ลองตั้งงบมาเอ่ออูคูเลเล่มีตั้งแต่ราคาน้อยที่สุดอยู่เท่าไหร่ที่ร้าน
พันห้าร้อยบาท
พันห้าร้อยบาทขึ้นไปเรื่อยๆจนถึง
เป็นหมื่นเลย
เป็นหมื่นอ่ะเอาสนใจกันหน่อยค่ะพันห้าร้อยนะคะ ไปจนถึงเป็นหมื่นเลย คราวนี้จริงๆ ถ้าจะซื้อตัวแรกนะ อยากแนะนำให้ตั้งงบไว้สักประมาณ สามพัน บวกลบประมาณนี้ คราวนี้พอเรามีตังค์แล้วปุ๊บ มาที่ร้านปั๊บ บอกน้องแชมป์เลยว่าขอขอดูไซส์สามไซส์นะคะ มีโซปราโนมีคอนเสิร์ต แล้วก็มีเทนเนอร์ ให้น้องแชมป์หยิบมาให้ แชมป์จัดการจ้ะ
ได้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องลองจับลองดูลองลูบๆคลำๆดูนะครับว่าเราถนัดหรือเหมาะกับไซส์ไหนมากที่สุดนะครับ
เราก็ต้อง ต้องลองแชมป์มาหยิบ เออ อ่ะเดี๋ยวดูไซส์เล็กกันก่อน ไซส์เล็กโซปราโนก่อน เดี๋ยวให้แชมป์หยิบให้ดู
ไซส์เล็กเนี่ย จะไซส์ประมาณขนาดนี้
อ่า ขนาดนี้
ส่วนไซส์คอนเสิร์ต
อันนี้คือเล็กที่สุด
ไซส์คอนเสิร์ตจะประมาณนี้
อ่ะขึ้นมาเป็นคอนเสิร์ตเท่านี้ อันนี้นี่
เป็นคอนเสิร์ตแล้วนะครับ
ดูตัวนะคะ ดูตัวมันมันใหญ่กว่ากันขึ้นมาแล้วนะ เสร็จแล้วก็ไซส์สุดท้ายเป็น
อ่า
อ่ะเดี๋ยวพี่ดูให้
เทรนเนอร์แชมป์ต้องหยิบครับพี่นุ้ยหยิบไม่ถึง
เทนหืมอย่าใช้คำว่าไม่ถึงแถวนี้ เพราะว่าแชมป์เราสามารถ
ไซส์เทรนเนอร์ก็อย่างนี้
อ่ะ เทนเนอร์นะคะ
เรียงลำดับผิด
อ๋อนี่โอเคเอาโซปราโนคอนเสิร์ตเทนเนอร์ก็จะดูกันง่ายๆว่ามันจะใหญ่กันขึ้นไปตามลำดับนะคะ คราวนี้จริงๆคนก็จะถามบ่อยมากว่าเสียงมันต่างกันไหม
จริงๆเสียงต่างกันนะครับไซส์เล็กเนี่ยเสียงมันจะออกแหลมๆหน่อย
แหลมๆใสๆพอ
ยิ่งใหญ่มากเนี่ยเสียงก็จะยิ่งทุ้มไปเรื่อยๆนะครับ
อืม คราวนี้จริงๆเราอยากให้โฟกัสเรื่องว่าจับอันไหนถนัดมากกว่า
ใช่
ถ้าเป็นผู้หญิงแล้วก็เด็กๆนะคะ ใช้ไซส์เล็กเนี่ยก็จะก็ถนัดแล้ว คราวนี้ถ้าเป็นผู้ชายตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเลือกเป็นคอนเสิร์ตหรือเป็นเทรนเนอร์กันไปตามลำดับนะคะ เนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องขนาดก่อนวางงบเสร็จ เลือกขนาดลองจับดู วิธีการจับก็คือลองลองถือดูว่าแบบเฮ้ยฉันกอดแล้วถนัดไหม ลองนั่งดูก็ได้แล้วลองวางลงกระตักว่าฉันถนัดหรือเปล่าเนี่ยลองกับเหมือนเราเราเลือกเสื้อผ้าแหละว่ามันใส่พอดีหรือเปล่า ต้องลองจับลองจับเองที่ร้านเลยนะ แล้วก็จับดูถนัดไหมอ่ะลองจับจับคลำคลำดู คราวนี้พอเลือกไซส์ได้แล้ว สมมุติพี่บอกว่าพี่เอาอันนี้แหละโซปราโน
อ่าพอเลือกไซส์ได้นะครับก็บอกงบประมาณคร่าวๆมาแล้วเดี๋ยวเราจะหาตัวที่ดีที่สุดอยู่ในงบเนี่ย
อ่ะ เออ อืม
ก็สองสามตัวสามสี่ตัวให้ลองเลือกดูว่า
อืม
ชอบเสียงโทนไหนเดี๋ยวจะลองเล่นให้ฟังอยากฟังเสียงแบบไหนตัวไหนมันดียังไงก็เดี๋ยวจะแนะนำให้ฟังอีกที
อ่า คราวเนี้ยมันก็จะสมมุติไซส์เดียวกันราคามันจะแตกต่างกันไปตามยี่ห้อ ตามรุ่น ตามงานดีไซน์ด้วย อ่า
ตามวัสดุ
เอ่อ วัสดุ น่ะแหละมันมันองค์ประกอบมันหลายอย่าง คราวนี้พอได้ไซส์และวางงบเรียบร้อยน้องแชมป์หยิบให้เลือก ชอบตัวไหนดูหน้าตามันก่อนเลย ฟังเสียงมันดูหน้าตามัน อุ๊ย อันนี้เสียงโอเคเพราะดีนะ อ่า แล้วก็อุ๊ยหน้าตาเก๋ๆเพราะมันมีหลายทรง มันมีหลายทรง มันมีหลายสี มันมีหลายแบบมาก ด้านนู้นก็มีอีกนะคะ มันมีหลายทรงหลายสีหลายแบบ บางตัวอาจจะดีไซน์เก๋ๆอ่ะมีรูอยู่ตรงอื่นอะไรกันไปอ่ะมีเต่าเต่าเต่าเอาขอดูเต่าข้างล่างหน่อย อ่ะคราวนี้พอเลือกหน้าตาที่ชอบได้แล้ว สมมติเราบอกว่าเอานี้แหละเราชอบเรียบๆหน่อย เลือกหน้าตาเสร็จอยากให้เช็คความเรียบร้อยของของอุปกรณ์เราด้วยของอูคูเลเล่เราด้วย จริงๆหลักๆก็คือดูดูตำหนิอะแหละเนาะ
ใช่
ดูตำหนิแล้วก็แบบลองลองลูกบิดดูซิว่ามันหลวมไหมมันอะไรไหมแล้วก็
ส่วน
อ่านเรื่องดูสาย
หลังจาก หลังจากเอ่อผู้ซื้อดูทุกๆอย่างเสร็จปุ๊บนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นคนทดสอบเรื่องเสียงให้ว่ามีปัญหาเรื่องเสียงหรือเปล่าติดเฟดหรือเปล่านะครับเรื่องนั้นบางคนอาจจะไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับเป็นหน้าที่เราให้
อืม อ่า อืม ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวที่ร้านจัดการให้คราวนี้ที่น้องบอกว่าติดเฟดเนี่ยมันจะเหมือนมีเสียงแบบกุ๊กกุ๊กกักกักนิดหน่อยอาจจะเป็นด้วยด้วยบางตัวมันเป็นแค่บางตัวที่ออกมาจากโรงงานอาจจะมีปัญหาทางการขนย้ายหรืออาจจะเป็นที่ทางทางโรงงานมาแล้วอันนี้มันอาจจะมีตัวมีปัญหาฮะอ่าคราวนี้เราก็ให้ให้น้องเช็คให้ว่าโอเคเป็นยังไงบ้างคราวนี้พอสรุปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอยากแนะนำนิดนึงว่าถ้าใครซื้อตัวราคาไม่สูงมากเนี่ยลองปรึกษาที่ร้านหน่อยว่าเราควรจะเปลี่ยนสายไหมเนาะบางตัวมันอาจจะต้องเปลี่ยนสายแล้วเสียงมันก็จะดีขึ้นไปตามลำดับนะคะสายมีตั้งแต่ราคาประมาณเท่าไหร่
เอ่อมีตั้งแต่ราคา สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สองร้อยห้าสิบไปจนถึง
แต่ถ้า สายที่เขานิยมกันทั่วไปนะครับก็คือสายอากิล่านะครับก็ชุดละสามร้อยห้าสิบ
มีแพงๆก็มี อ่า อากิล่านี่ก็เป็นยี่ห้ออากิล่าสายขุ่นๆขาวๆอะเนาะประมาณสามร้อยห้าสิบอันนี้ก็คือที่เขานิยมกันนะคะเป็นสายขาวขุ่น
แบบนี้ครับ ใช่ อืม
อ่าคราวนี้ก็เรื่องเรื่องเช็คนี่ก็ดีเหมือนกันนะอยากให้แบบมองนอนๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้เลือกตัวที่สายไม่สูงมากอะไรประมาณนี้เนาะมันจะได้จับสบาย
สะดวกและง่ายต่อการจับเวลาเล่นจะได้ไม่เจ็บมือครับ
ๆโอเค
สำคัญมากสำหรับมือใหม่ถ้าเล่นแล้วเจ็บมือคงคงไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่
เอางี้ให้ให้น้องแชมป์ฝากเรื่องโปรโมชั่นณตอนนี้ดีกว่าณตอนนี้มันมีตัวไหนบ้างมีแบบเป็นชุดไหม
ตอนนี้โปรโมชั่นที่ร้านเนี่ยมีกระหน่ำมากครับแทบทุกตัวนะครับเข้ามาเถอะครับ
เออ
แถมกระเป๋าให้นะครับแถมตัวตั้งสายนี่คือหลักๆของที่ร้านนะครับ
ถามเรื่องสาย อืม
บางตัวจะมีโปรโมชั่นเยอะกว่านั้นก็คืออาจจะแถมหนังสือพร้อมซีดีให้นะครับเพื่อ
อืม อะไรกันไป
มือใหม่สำหรับไปฝึกเบื้องต้นให้ได้เลย
โอเคงั้นสอบถามกันได้อีกทีทางหน้าแฟนเพจของร้านด้วย
ครับ
คือ
อูคูเลเล่เวิร์
ค่ะก็ Ukulele World นะคะทางแฟนเพจเดี๋ยวลงลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะค่ะ